เกมนี้น่าจะพร้อมเล่นแล้วนะ เฮ้ยแต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะถ้าฉันอยู่คนเดียวอะ เอาเหอะพยายามให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน ลองใช้คอมโบลูกไฟดีไหมนะ โอ้ยเบื่อชะมัด อู้ข้างใต้นี่อะไรอะ มาดูเหมือนกระเป๋าใบเล็ก ดูหน่อยซิมีอะไรข้างใน ฮะมันเป็นเมล็ดเล็กๆนี่นา ลองปลูกดูว่ามันจะเป็นต้นอะไร ลงกระถางใส่ดินไปเลย อยากรู้จังเมื่อไหร่จะงอกนะ คงสักพักละมั้ง อ๋ออะไร เฮ้ยว่าไงมาเล่นเกมกับฉันไหม โอ้วันนี้ร้อนจริงๆ ดวงอาทิตย์บ้าทำฉันเหงื่อแตกเลย โอ้ยรู้สึกแห้งไปหมดเลยหิวน้ำมากเลย โอ้เฮ้ยร้านขายน้ำมะนาว ต้องช่วยดับกระหายได้แน่ เอ้าไงคะอยากดื่มน้ำมะนาวไหมคะดอลลาร์เดียวเองค่ะ เยี่ยมเลยขอแก้วนึงค่ะ โอ้ไม่นะแทบไม่มีเงินเลย เงินนี้ไม่พอซื้อน้ำมะนาวแน่ๆอะไรนะแค่2 เพนนีเหรอ บางทีฉันน่าจะหาอะไรให้คุณได้ นี่ค่ะเมล็ดมะนาว ก็ได้แค่นี้สินะขอบคุณค่ะ เมล็ดมะนาว1เมล็ด อู้ต้นไม้ในกระถางนั้นไม่สวยเลยเพราะมันตายนะสิ เดี๋ยวนะฉันปลูกเมล็ดนี่ในกระถางได้ ต้องออกมาดีแน่ๆเลย ไว้เจอกันนะเจ้าต้นไม้ตาย นี่คือบ้านใหม่ของแกเจ้าเมล็ดมันเงียบสงบ แล้วก็มีน้ำด้วย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วก็แค่ต้องรอ ว้าวสุดยอดเลยดูต้นมะนาวนั่นสิ โตเร็วมากเลยอะแล้วก็มีลูกมะนาวแล้วด้วย นี่แหละที่ฉันต้องการ ชาดาฉันได้ดื่มน้ำมะนาวแล้วใช้เงินแค่2 เพนนีแล้วก็ลงมือนิดหน่อยเท่านั้นเอง อร่อยมากด้วยแหละ โอ้ยว่านหางจระเข้ของฉันน่ารักจัง โตไปถึงไหนแล้วนะ มันไม่ค่อยโตขึ้นแล้วแฮะ อยากรู้จังว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะ ดนตรีหน่อยเป็นไงต้นไม้น่าจะชอบฉันจะอ่านหนังสือให้ฟังด้วยล่ะ ไม่ก็เพิ่มน้ำอีก เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยมันเตี้ยลงเหรอ โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเหรอว่านหางจระเข้ของหนูไม่โตขึ้นเลยค่ะ เข้าใจแล้วมันเป็นงานยากจริงๆนั่นแหละยายรู้ว่ามันเยี่ยมแค่ไหนที่มีเพื่อนว่านหางจระเข้ดีๆน่ะ ว้าวทำไมว่านหางจระเข้ของยายใหญ่จังล่ะคะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิเย้ขอบคุณมากเลยค่ะ ยายกลับมาแล้วนี่ต้นไม้ของหลาน โอ้ว้าวยายทำให้มันโตขนาดนั้นได้ไงอะ ยายจะบอกความลับให้ ต้องเริ่มด้วยกล้วย จิ้มกล้วยทั้งเปลือกให้เป็นรู แล้วก็เอาว่านหางจระเข้ใส่ลงไปในรู แล้วก็พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้ว เอากล้วยทั้งลูกใส่ลงไปในดิน ไนโตรเจนจากกล้วยจะให้สารอาหารกับว่านหางจระเข้ แล้วสารอาหารก็จะช่วยให้มันโตขึ้น ว้าวเป็นเคล็ดลับที่เยี่ยมมากเลยค่ะตอนนี้ว่านของหนูสวยมากเลยขอบคุณมากที่ช่วยนะคะแน่นอนดีใจที่ได้ช่วยนะจ๊ะมีเพื่อนเป็นต้นไม้เนี่ยดีที่สุดเลย หิวจังเลยอ่ะอยากหาอะไรกินแล้ว เดี๋ยวค่อยปรุงยาแล้วกันตอนนี้ฉันต้องกินอาหาร เกิดอะไรขึ้นในนี้อ่ะ แปลกแฮะหน้าขนลุกหน่อยๆด้วยฉันกินมันไม่ได้แน่ โอ้ไข่นี่ไม่มีหน้า กินนี่แหละ เอาล่ะเอาไข่มาทำอะไรดี น่าจะมีสูตรในหนังสือสูตรเวทมนต์นี้นะ อู้มีสูตรไข่ดาวด้วย เดี๋ยว3 ฟองเหรอแต่ฉันมีแค่ฟองเดียวอะ ฉันมีดินอยู่กระถางหนึ่ง ใช่แล้วนี่แหละคือทางออก ลงดินไปเลยเจ้าไข่ ตอนนี้ก็รดน้ำสักหน่อย แล้วก็รอดูว่าจะมีอะไรงอกไหม หวังว่าจะไม่นานเกินไปนะฉันหิวมาก มันเป็นต้นไม้เวทมนต์นี่งั้นก็น่าจะโตเร็ว อู้ดูสิมันงอกแล้วได้เวลาใช้เวทมนต์ ชดา มันดูน่าอร่อยแฮะ ไข่กัมมี่อร่อย ขนมเนี่ยคุ้มค่าความเหนื่อยสุดๆค่อยๆย่องดูเหมือนว่าทางจะสะดวกนะ เดี๋ยวนะโน้ตอะไรอ่ะห้ามแตะ เฮ้อแต่รู้เลยไหมฉันไม่ฟังกระดาษนั่นหรอก เฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่เห็นโน้ตนั่นหรอ ก็พี่ไม่เคยแบ่งคอมให้เล่นเลยนี่ไม่ยุติธรรมเลย พี่ไม่แบ่งเพราะเธอไม่เคยช่วยงานในบ้านเลยนะสิไม่เห็นมีเหตุผลเลย ว้าวเห็นนั่นไหมต้นไม้มันโตขึ้นมาเหรอโอ้ยน่ารักจังนะว่าไหมเราจะทำให้มันโตกว่านี้ได้ไหมนะ ยอดเยี่ยมมากดูสิคำพูดของเราทำให้มันโตขึ้นอีกน่ารักจัง โอ้ยมันงับนิ้วฉัน มันกัดพี่มันเป็นต้นไม้ขี้โมโห เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตะโกนกันดังขนาดนั้น ไม่อย่าตะโกนนะคะลูกสองคนเอะอะเกินไปแล้วแล้วก็โอ้ ไม่นะ มันใหญ่เกินไปแล้วหยุด โอ้ว้าวในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ใช่แล้วไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอาล่ะได้เวลาไปเที่ยววันหยุดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ต้นไม้ฉันปล่อยมันไว้โดยไม่มีคนดูแลไม่ได้ อู้สายแล้วบาย ว้าวเป็นทริปที่สนุกจริงๆ โอ้ไม่นะต้นไม้ตายแล้วอ่ะ ต้นไม้ที่น่าสงสารมันเป็นเพื่อนรักของฉัน เราใช้เวลาด้วยกันมากมาย มันช่วยฉันติวสอบด้วย โอ้ฮูฉันแค่คิดไปเองสินะ แต่ฉันปล่อยต้นไม้ไว้แบบนี้ตอนไปเที่ยวไม่ได้ ขวดน้ำนี่น่าจะช่วยได้ รอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันกลับมา แค่เจาะรูเล็กๆที่ขวดน้ำนี่ และอีกรูข้างล่างนี่ด้วย เรียบร้อยเจาะรูทั่วขวดแล้ว แล้วก็เอาขวดใส่ลงในดินข้างต้นไม้ จากนั้นก็เทน้ำใส่ขวด กรวยนี้จะช่วยให้น้ำไม่หกเลอะเทอะ มันจะช่วยให้น้ำกับต้นไม้ได้ในช่วงที่ฉันไม่อยู่ โอเคฉันไปเที่ยวแล้วนะบาย พืชที่คุณชอบที่สุดคืออะไรบอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อยและอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆและกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย